สมาชิกเนี่ยทั่วประเทศไทยนะฮะวันนี้ก็เป็นความตั้งใจมากๆเลยที่อยากจะเอาความสุขมาแบ่งปันกับสมาชิกวัตสันคลับทั่วประเทศ วันนี้ก็โอกาสดีที่เรามาที่เชียงใหม่กันนะครับผมแล้วก็นอกจากความสุขแล้วก็รอยยิ้มแล้วก็เซอร์ไพรส์ตื่นเต้นต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็ความบันเทิงที่พี่ก๊อฟอุตส่าห์ สรรหามาฝากนะครับ เราก็ได้ทำความดีกันด้วยเนอะเมื่อเช้านี้เราก็ได้ไปเด็กเล็กบ้านน้ำซุ้มนะครับ
ครับ
เราก็ได้มอบทุนการศึกษาปัจจัยที่จำเป็นแล้วก็ขนมนะครับ ก็กอดกับน้องๆกันสนุกสนานมากเลยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะฮะก่อนผมจะคืนไมค์แล้วก็
ทอด อย่าให้เห็นว่าลงรูปภาพสดนะคะ ขอร้อง
ขอบคุณนะคะที่วสันต์ใช้งานเราอย่างต่อเนื่องค่ะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้จะได้ประดิษฐ์กระเป๋าไปพร้อม
เราอยากจะทำอะไรเช่นกระเป๋าใบนี้ใครมีเหมือนพี่จี๊ดบ้างแบบนี้
โชว์หน่อย
น้องพีคเหมือนพี่จี๊ดอันเนี้ยแค่ไม่ต้องแต่งมันก็น่ารักละใช่ไหม งานแบบที่เอาไว้ใส่กับรองเท้าได้ประมาณนึงแต่ไม่ได้แบบการแบบ
ตอนนี้มีกาวกี่แบบเพื่อด้วย
ขอบคุณค่ะ อย่างนั้นก็ได้ค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับโอ้สวัสดีข้างบนด้วยครับ เลือกได้ไหมฉันเลือกอะไรได้ไหมหากว่าฉันไม่อยากรู้แต่ไม่อยากถาม ที่ทำให้ฉันต้องบอกรักเธอ Love, love, that is
น้องถ่ายคู่กัน
เซลฟี่
มือสั่นมือสั่น
สวยเลยทีเดียว
มือสั่นแล้วน้องใส่เสื้อสีเขียวด้วยคุณทำการบ้านมาดี
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เชื่อว่าตัวน้องเองก็ดี